กัมพูชาวางแผนจะเนรเทศมึงจะเนรเทศเขาเลยมึงขังเขาไว้ไอ้เวร เกาหลีใต้59คน
ครับ
เขาบอกไอ้59คนเนี้ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งหลอกลวงออนไลน์
แกมเมอร์
โอ้โหมันดีมึงดีเกินไอ้เขมรมึงดีเกินมันบอกเนี่ยไอ้พวกนี้59คนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องมันจะเนรเทศ
อืม
เขาอยากกราบมึงมึงขังเขาไว้ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลที่เกาหลีใต้เนี่ยส่งทีมงานไปเยอะมากทั้งตำรวจทหารกระทรวงการต่างประเทศสำนักข่าวกรองและความมั่นคง
สื่อด้วยเข้าสื่อเข้าไปเลย
สื่อด้วยลงเลย แล้วลงเตโชไอ้เตโชสร้างไม่มีใครลงเพิ่งมีเครื่องบินจากเกาหลีเนี่ยมาลง
ครับ <laughs>
<laughs> ไม่มีใครลง
แต่โชว์ซึ่งสร้างด้วยเงินจีนแล้วต้องติดหนี้เข้าไป50ปี
49 49% 49% ควายเท่านั้นแหละที่ยอมอะนะ
เออ อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเขาจะเนรเทศ59คนนี้ ทางการเกาหลีใต้บอกว่าไม่เรามี80คนก่อน ที่เรามีรายชื่อว่าหายจริงๆเนี่ยที่เขามาร้องเรียนกับเราเนี่ย
80คน
80ไม่ใช่59 ไปเอา80นี้มาให้ได้
อืม อืม
นี่มันต้องอย่างนี้